สวัสดีครับผมวันนี้พบกับเต็นท์รถคุณหญิงนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดตลาดนัดรถมือสองนะครับผมก็เป็นภาคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับผมก็รถในนี้ผมบอกเลยว่ามาลดราคาต่ำกว่าทุนนะครับผมเพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้าที่จะมาดูรถช่วงนี้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นช่วงที่โกรธโควิดหนักนะครับผมก็จะมาลงที่รถผมเนี่ยแหละเอามาลดให้เต็มที่เลยนะครับผมมาเริ่มแรกเริ่มแถวแรกเลยแล้วกันนะครับผมมากันที่ Cayman ของเราก่อนดีกว่ามารถสปอร์ตก่อนเลยเป็น Cayman เก้าแปดหนึ่ง นะครับผมปี สองพันสิบสาม นะครับผมคันนี้ที่เคยเห็นตั้งกันอยู่ที่ผมตั้งไว้นะครับคือ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ตอนนี้ผมลดไปอีก สองแสน เหลือ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคาจะเท่ากับพวก เก้าแปดเจ็ด แล้วคุณได้ เก้าแปดหนึ่ง ไปขับ แล้วไม่พอไมล์เนี่ยวิ่งแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับผมและคันนี้มันยังเป็นแค่โฉมก่อนปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับผมมาคันที่สองนะครับผมก็เป็น bmw i8 นะครับผมปี สองพันสิบสี่ นะครับวิ่งมา สี่หมื่น กว่าโลรถศูนย์นะอันนี้ย้ำว่าเป็นรถศูนย์นะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช่รถศูนย์เป็นรถเกรเนี่ยไม่มีที่ซ่อมนะครับผมอันนี้รถศูนย์สามารถเข้าศูนย์ซ่อมได้เลยนะครับผมตอนที่ผมตั้งนะครับผมตอนนั้นหกล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทตอนนี้ตอนนั้นผมว่าถูกแล้วนะตอนนี้ กดจัดแถวแรกผมลดเต็มที่เลยอันนี้เหลือแค่ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับลดไปเลย สี่แสน บาทเต็มๆนะครับผม โอ้ถูกมากนะถูกมากราคาต่ำต่ำต่ำหกล้านแล้วอ่ะคุณได้ i8 ไปขับแล้วอ่ะป้ายแดงอยู่ที่สิบสองล้านกว่าเหลือ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเหลือหกล้านอ่ะถูกจริงๆนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็น cls สามร้อย ดี นะครับผมเป็นตัวเวอร์ชัน AMG นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาที่ผมตั้งไว้ว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะผมตั้งไว้ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น คันนี้ผมลดเหลือแค่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทรับส่วนลดไปเลย หนึ่งแสน เต็มๆนะครับสำหรับคันนี้ต่อมานะครับผม Toyota gt86 ปี สองพันสิบสาม นะครับผมคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมออกใหม่ สองล้านกว่าหายไปแล้วล้านหนึ่งอะครับสำหรับคันนี้คุ้มจริงได้แม็กเป็นตัว N ไคมาอีกนะครับสวยงามมาก ต่อมานะครับผมเป็นซีรีส์ห้าเริ่มมาเป็นรถซีดานของเราแล้วนะครับก็จะเป็นซีรีส์ห้าของเรานั่นเองปี สองพันสิบสาม นะครับเป็น lci แล้วไฟใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผมคันนี้จาก หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น เหลือ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทรับส่วนลดไปอีก หนึ่งแสน เลยสำหรับซีรีส์ห้าเรานะครับต่อมานะครับ จี แอล เอ เอส ยู วี ขนาดเล็กของเรานะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับผมขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเป็น จี แอล เอ สองร้อย นั่นเองนะครับโอเคต่อมาเลย bmw x สาม เอส ยู วี ไซส์กลางของเรานะครับผมปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นโอ้โหตอนนี้ล้านต้นๆเนี่ยคุณได้ เอ็กซ์ สาม เอส ยู วี ขนาดกลางขับแล้วแล้วเป็นรถยุโรปด้วยนะครับสวยงามมากสำหรับรถ เอ็กซ์ สาม คันนี้นะครับต่อมานะครับผมใครอยากได้ใหม่ๆหน่อยนะครับ GLC สองห้าศูนย์ ดี AMG ปี สอง พันสิบเจ็ด นะครับผมวิ่งมาแค่ สองหมื่น กว่าโลนะครับตั้งตอนนั้นตั้งสองล้านสองแสนเก้าหมื่น ลดไป สองแสน นะครับเหลือสองล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ GLC AMG คันนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็น c สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับผมอันนี้จะเป็น Avantgarde นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมอันนี้ขายอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทคันนี้เป็นรถลูกค้าคนสนิทของผมมาฝากผมขายนะครับผมราคาต่อรองได้เลยเดี๋ยวผมคุยกับลูกค้าผมให้นะครับผมต่อมาก็จะเป็นนี่เลย Toyota Vellfire ปี สองพันสิบห้า นะครับผมและเป็นรถศูนย์ด้วยนะครับผมคันนี้ย้ำว่าเป็นรถศูนย์เพราะรถศูนย์เนี่ยออกตอนนั้นออกสี่ประมาณเกือบสี่ล้านกันเลยทีเดียวนะครับผมผมขายแค่สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมจากราคาที่เคยตั้งสองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทลดไปแสนหนึ่งเหลือสองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทสำหรับ Vellfire ปี สิบห้า คันนี้โฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมานะครับผมก็จะเป็น ซี สอง ห้า ศูนย์ AMG ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมอันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเป็นรถเบนซินนะครับผมเพราะว่า ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เนี่ยถ้าเป็นเบนซินเนี่ยหายากมันออกมาขายแค่ปีเดียวเองแค่ปี สองพันสิบสี่ เพราะ สิบห้า สิบหก เนี่ยก็จะเป็น ซี สามร้อย แล้วคนที่ไม่อยากได้รถไฮบริดนะครับผมลองมาดูคันนี้ได้เลย ต่อมานะครับผมก็จะเป็น ที่ตอนนี้บอกเลยว่าสายผมไหม้มากว่าเพิ่งทำรีวิวไปนะครับผมเป็น mini countryman นะครับปี สองพันสิบสี่ และเป็นเครื่องดีเซลด้วยนะครับผมราคาต่ำล้านของเรานั่นเองก็คืออยู่แค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับวิ่งมา ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับวิ่งน้อยด้วยแล้วราคานี่น้อยตามออกมาด้วยนะครับผมหายจากป้ายแดงไปเป็นล้านแล้วสำหรับคันนี้นะครับต่อมานะครับผมก็เป็นรถลูกค้าที่มาฝากผมอีกหนึ่งคันเช่นเคยแล้วเป็นรถที่ใหม่มากๆนะครับผมและเป็น flagship ซีดานของทางเบนซ์เลยนะครับผมก็จะเป็นรถ เอส สาม ห้า ศูนย์ ดี ปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมและขายในราคาที่หั่นจากป้ายแดงมาหลายล้านเพราะคันนี้ขายแค่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับป้ายแดงตอนออกมาเนี่ยหกล้านกว่านะเหลือแค่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทแล้วรถปี สองพันสิบเก้า วิ่งมา หนึ่งหมื่นสี่พัน โลอ่ะหายากแน่นอนคือลูกค้ายังจำใจจะขายผมยังไม่ลงเลยมาฝากผมขายด้วยซ้ำคันนี้นะครับแต่ใครที่อยากได้ราคาที่ต่ำกว่านี้หรืออะไรอย่างนี้มาหาผมแล้วเดี๋ยวผมคุยกับลูกค้าให้นะครับเจรจากันตรงไปตรงมาเลยนะครับโอเคต่อมานะครับผมเป็นรถสปอร์ตที่หลายๆคนชอบส่วนตัวผมเองนะครับก็เป็นรถที่ผมว่าดีไซน์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากนะครับผมก็คือ แซด สี่ คันนี้นี่เองนะครับผมจะเป็นรถปี ศูนย์เก้า นะครับภายในจะเป็นสีขาวคันนี้สวยมากปี ศูนย์เก้า ตั้งขายอยู่แค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมสามารถเปิดประทุนได้ด้วยเป็น roadster เปิดประทุนด้วยนะแล้ว คือโฉมเนี้ยผมชอบตรงข้างหน้าเนี่ยข้างหน้ามันยาวมันสวยนะครับผมรถสมัยใหม่เนี่ยไม่ค่อยเจอที่ช่วงหน้ายาวขนาดนี้แล้วนะครับผมแล้วผมมองเลยว่าคันนี้ขับไปนะ ไม่ต้องอายใครอ่ะคือมันมันยังสวยอยู่มันยังทันสมัยอยู่นะครับแล้วราคาแค่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นวิ่งไม่เยอะด้วยสำหรับรถคันนี้นะครับต่อมานะครับผมเป็น rare item คันหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับก็คือ ซี แอล เอ สี่สิบห้า นั่นเองนะครับ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบหก แล้วก็เป็นตัวพิเศษคือ Orange Art Edition ด้วยนะครับผมภายในก็จะเป็น b o l e c a l o นะครับ AMG แท้จากโรงงานเลยนะครับผมอันนี้ผมก็หันราคานะครับจาก สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท หายไปเลย สองแสน เหลือ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น คันนี้ผมบอกเลยผมขายขาดทุนแล้ว ผมขายขาดทุนแล้ว ลูกค้าที่หาอยู่อยากได้ไปครอบครองเพราะว่า ซี แอล เอ สี่สิบห้า อย่าลืมว่ามันเป็น AMG แท้ ไม่ใช่ AMG ธรรมดา AMG แท้คือเป็น handcraft เครื่องทุกอันไม่ได้ผลิตจากเครื่องจักรแต่ผลิตจาก บุคคลคนนั้นเลยถ้าไปดูในรีวิวรีวิวเก่าผมนะ จะเห็นตอนเปิดห้องเครื่องจะมีคนชื่อคนผลิต ติดตัวเครื่องมาไว้เลยนะครับ ถือว่าเป็น rare item อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ ซี แอล เอ สี่สิบห้า คันนี้นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นซีดานขนาดกลางนะครับผมก็คือเจ้า Benz E-Class E สามร้อย AMG นั่นเองนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นรถที่ใครหลาย ๆ คนต้องการ เพราะว่าคือมันเป็นไซส์ขนาดใหญ่ เน้น Family มากนะครับผมและค่อนข้างนั่งสบาย คันนี้นะครับจากราคาหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับเหลือแค่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท หายไป สองแสน คุณได้ e สามร้อย AMG ไปขับสบาย ๆ เลยนะครับป้ายแดงออกมา สาม ล้านกว่า เหลือแค่นี้แล้วคุ้มแน่นอนนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับผมคันนี้ก็จะเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า แล้วนะครับ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับผมผมตั้งขายอยู่แค่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น อย่างที่บอกนะครับ เหมือน ซี สองห้าศูนย์ คันเมื่อกี้ คันนี้ใครที่มองหารถที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ไม่ใช่ไฮบริดนะครับ ผมแนะนำเลยเพราะว่ามีมาไม่เยอะนะครับ แป๊บเดียว มันออกมาขายแป๊บเดียวอ่ะ คนก็เลยให้ความสนใจเยอะเหมือนโฉมปัจจุบันที่ออก ซี สองสองศูนย์ ดี อะครับ ออกมาแป๊บเดียวคนสนใจเยอะแต่ก็ไม่ทำต่อมากลายเป็นตัว สามร้อย อี นะครับผมใครที่ไม่ต้องการไฮบริดลองมาดูคันนี้ได้เลยนะครับผมมา ต่อมานะครับผมก็จะเป็น Audi tt โฉมปัจจุบันของเรานั่นเองนะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับผมเป็น S-Line Package แล้วเป็น Minor Change แล้วนะครับ ก็คือไฟหน้าใหม่แล้วกระจังหน้าใหม่แล้วนะครับผมสวยงามมากคันนี้วิ่งแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับ รถปี สองพันสิบแปด ราคาเคยตั้งไว้อยู่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท หายไปอีกแสนหนึ่งเหลือ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมจับจองกันได้เลย ป้ายแดงออกมา สาม ล้านประมาณสามล้านสามนะครับ หายไปประมาณล้านหนึ่งเลยสำหรับรถคันนี้แล้วยังใหม่มากๆนะครับผม อ่ะต่อมานะครับผมก็จะเป็นนี่ ซี สี่สิบสาม AMG สี่สิบสาม นะครับผมไม่ใช่ ซี สองห้าศูนย์ นะ เป็น ซี สี่สิบสาม AMG ปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้ผมก็ตั้งราคาย่อมเยามากนะครับผมเหลือแค่สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ป้ายแดงเคยออกมา สี่ ล้านกว่าเหลือแค่นี้คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับ ซี สี่สิบสาม อ่า AMG Coupe คันนี้นะครับ ได้เครื่อง วี หก สามร้อยกว่าม้าสบายๆเลยนะครับผม ขับหนุกแน่นอน นี่ต่อมาก็จะเป็นน้องแดงแรงฤทธิ์ของผมนะครับผมเป็น Audi A หนึ่ง นะครับผมเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับราคาย่อมเยาวเช่นเคยนะครับผมอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วเป็นรถตัวท็อปเลยนะครับผมเป็น S Line เหมือนกันนะครับมีหลังคาแก้วแต่งมารอบคันไม่ว่าจะแม็กนะครับหรือว่าเครื่องยนต์ลองไปดูในรีวิวที่ผมทำให้นะครับผมลองไปดูได้เลยคันนี้ก็คุ้มค่ามากและประหยัดน้ำมันด้วยเพราะเป็นแค่เครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย เทอร์โบนะครับผมที่ผมเคยบอกผมเคยลองขับคันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กิโลลิตรได้เลยนะครับคือใครที่กลัวว่าซื้อรถยุโรปไปแล้วจะกินน้ำมันเยอะไม่เลยครับสำหรับตัวนี้กินน้ำมันน้อยมากนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็น Volkswagen scirocco นะครับผมเป็นรถโปรดของผมคันหนึ่งเลยเพราะว่าตัวผมเองก็ใช้อยู่นะครับผมก็จะเป็น scirocco ปี สองพันสิบ นะครับตอนที่ทำคลิปไปอ่ะไม่นานนี้เองนะผมตั้งไว้อยู่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมครับหั่นเลยเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลดให้ไปเลยนะครับผมใครมาเห็นใครเห็นคลิปที่แล้วมาเจอคลิปนี้อย่าตกใจไปผมหั่นราคาลงมาเหลือแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณเป็นเจ้าของรถเครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบ สองร้อย แรงม้าในราคาไม่ถึงล้านบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมสำหรับ Volkswagen scirocco คันนี้นะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็น ซี สองร้อย Coupe นะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับผมเป็นโฉมใหม่แล้วก็คือ Facelift แล้วนั่นเองนะครับผมแต่ราคาที่ผมขายเนี่ยอยู่แค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท คุณไป search ราคานี้ดู คุณจะได้ C สองห้าศูนย์ Coupe ที่เป็นตัวก่อนหน้านี้ แต่อันนี้ผมขายราคาเท่ากับ C สองห้าศูนย์ Coupe ที่อยู่บนตลาดทุกวันนี้เลยอยู่แค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมใครที่มองหาอยู่รีบมาเลยเพราะคันนี้ผมมั่นใจเลยว่าไปเร็วแน่นอนนะครับอ่ะต่อมานะครับผมเป็น e200 Cabriolet นะครับผมคันนี้ก็จะเป็นตัว Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับผมราคาเสนอขายอยู่แค่ สองล้านเก้าหมื่น บาท สองล้านเก้าหมื่น บาท คุณได้ E-Class ที่เป็นโฉมก่อนปัจจุบัน คุณได้ E-Class ที่สามารถเปิดประทุนได้ คุณได้ E-Class ที่เป็นรถสปอร์ตได้ในราคาแค่ สองล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมและไมล์คันนี้ก็ไม่เยอะอย่างที่คิดเลยด้วยนะครับเป็นรถศูนย์ด้วยนะครับโอเค ต่อมาเลยนะครับ เจอน้องเต่าเหลืองของผมนะครับ เป็น Volkswagen Beetle นะครับผมปี สองพันสิบสี่ นะครับผม คันนี้ก็ออปชั่นถือว่าดุดันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าตัวท็อป มีหลังคาแก้ว แล้วเป็นสีเหลืองพาสเทลที่สวยหนึ่งคันเลยนะครับผมราคาผมตั้งขายอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมต่อมาเลยนะครับ ก็เป็น e200 Coupe นะครับ เมื่อกี้ผ่านจาก Cabriolet มาแล้ว เรามาเจอคูเป้นะครับ ปี สองพันสิบสี่ เหมือนกันนะครับ ผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท คนที่คิดว่าเออเราไม่อยากได้หลังคาเปิดประทุน คันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคันเลยนะครับผมเพราะว่าราคาหายไปจากตัวนู้น สามแสน นะครับผมใครที่ไม่ต้องการเปิดประทุนมาเจอคันนี้ได้นะครับ พร้อมกับ แม็ก สามศูนย์ห้า Forged นะครับผมแม็กอันนี้ก็ถือว่าแพงพอตัวเลยทีเดียว อ่ะคันต่อไปนะครับ เป็นรถที่ช่วงนี้มาปุ๊บไปปั๊บมาปุ๊บไปปั๊บอีกหนึ่งคันนะครับผมก็คือ Ford Mustang และคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด สองสาม คันที่ผมขายไปที่แล้วอ่ะมันเป็นปี สองพันสิบห้า สิบหก คันนี้ได้ สิบเจ็ด แท้เลยนะครับผมแล้วราคาผมเสนอขายอยู่แค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท พร้อมกับชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อนะครับกรองนะครับผมแล้วก็นี่กระจังหน้าแบบโฉมใหม่แล้วที่ม้ามาอยู่ข้างๆด้วยนะครับสวยงามเลยล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กตัวท็อปนะครับภายในสีน้ำตาลนะครับผมอยู่แค่สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นคุณเป็นเจ้าของม้าพยศคันนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมคันนี้ก็จะเป็นรถต่ำล้านอีกหนึ่งคันที่เมื่อตอนทำรีวิว ห้า คันที่แล้วไปไม่ได้เอาไปลง เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมก็จะเป็น BMW หนึ่งหนึ่งหก ไอ M Sport นะครับผมคันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับผมขายอยู่แค่ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น คุณได้ บี เอ็ม ซีรีส์หนึ่งไปขับนะครับเท่ๆเลยแล้วราคาแค่ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นอ่ะคุ้มมากๆนะครับผมสำหรับรถ บี เอ็ม คันนี้ปี สองพันสิบสาม แล้วไมล์ก็ไม่เยอะด้วยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นรถทรงสี่ประตูคูเป้ก็คือ ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ดี AMG คันนี้นะครับผมปี สองพันสิบสาม นะครับขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับป้ายแดงเคย สี่ ล้านกว่าเกือบ ห้า ล้านเหลือแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับใครหารถซีดานที่ยังอารมณ์สปอร์ตสปอร์ตอยู่มาคันนี้ได้เลยแล้วได้เป็นเครื่องดีเซลด้วยนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นรถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ อีกหนึ่งคันที่ผมมีนะครับผมก็จะเป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมคันนี้ที่ผมเคยตั้งอยู่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท เหลือ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้ใครที่หาเบนซินอยู่รีบมาเลยเพราะ ซี หนึ่งแปดศูนย์ ตอนนี้ผมมี สอง คัน สองห้าศูนย์ หนึ่ง คันนะครับผม อ่ะต่อมานะครับ ซี แอล เอส อีกแล้วนะครับผมก็จะเป็น ซี แอล เอส ปี สองพันสิบสาม เหมือนกันนะครับผมคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเมื่อกี้ดำแล้วคันนี้บรอนซ์เงินนะครับเป็น AMG Package เหมือนกันนะครับมีหลังคาแก้วทุกอย่างครบหมดเลยนะครับผมคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับถูกกว่าคันสีดำเมื่อกี้ หนึ่งแสน นะครับเพราะอะไรเพราะว่าพูดกันตรงๆเลยคือสีสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นสีที่นิยมมากนักนะครับราคาก็จะต่ำลงมานิดนึงนะครับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีนะซื้อไปต่ำกว่าคันนู้น หนึ่งแสน บาทคุณเอาไป wrap อยากได้สีอะไรคุณทำได้เลยนะครับผมแต่ได้ราคาที่ถูกลงไปแสนหนึ่งนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นรถตู้อเนกประสงค์อีกหนึ่งคันนะครับผมที่อยู่ในใจหลายๆคนนะครับคันนี้ก็จะเป็น Vellfire ตัว แซด จี นะครับผมข้างในเป็นเบาะมิกกี้เมาส์แล้วตัวท็อปเลยนะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับเราเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับ Vellfire คันนี้ใครที่ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องใช้โฉมปัจจุบันนะเพราะว่าคันนี้ภายในเนี่ยจะคล้ายๆกับโฉมโฉมใหม่เลยนะครับผมเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ภายในสวยงามมากแล้วราคาเนี่ยอยู่แค่ล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับใครหารถตู้อยู่คันนี้ก็คุ้มค่ามากเลยแล้วยิ่งเป็นโตโยต้านะคุณไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมเลยเพราะเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ถือว่าซ่อมถูกมากๆนะครับช่วงลงช่วงล่างนี่อ่ะต่อมานะครับผมก็จะเป็น จี แอล เอ สองห้าศูนย์ อีกหนึ่งคันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นก่อน Facelift นะครับผมคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบหก นะครับขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท คุณได้ จี แอล เอ ตัวท็อปที่เคยราคาสองล้านประมาณสองล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับก็เอาง่ายๆเลยคือขายไปล้านหนึ่งแล้วคุณได้ตัวท็อปเลยคุ้มแน่นอนนะครับเป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบอีกเช่นเคยนะครับผมมา เอามาบิ๊กบึ้มมากๆนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น จี แอล อี นะครับผมทำรีวิวคันนี้ไปแล้วแหละก็เดี๋ยว เดี๋ยวลงในอีกไม่นานนะครับผมคันนี้ผมก็จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับผมในราคาอยู่แค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมคันราคาจากป้ายแดงไปเยอะเลยนะครับผมแล้วเหลืออยู่แค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้ warranty ยังเหลือถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยคุณเอาไปใช้สบายใจแน่นอนนะครับมี warranty ศูนย์เหลือให้ด้วยนะครับผมและราคาเนี่ยหายไปเป็นล้านนะครับลืมคันนี้ราคาต่ำล้านด้วยเป็นซีรีส์เจ็ดนะครับ เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี ปี สองพันเก้า นะครับราคาอยู่แค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นคุณได้ซีรีส์เจ็ดอะ เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี เนี่ยเคยเป็นรถราคาหกล้านคุณเหลือ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทบ้าไปแล้วซื้อเถอะคุ้มแน่นอนถึงคนจะบอกพูดว่าเอ้ยซื้อเอาไปซ่อมแน่นอนเอาไปซ่อมแน่นอนผมบอกเลย เก้าแสนเก้าหมื่น บาทพูดตรงๆนะคุณเก็บเงินอีกนิดนึงนะครับเก็บเงินกระเป๋าตังไว้สักประมาณแสนหนึ่งอะไม่เกินหรอกคันนี้ถ้ามันจะต้องซ่อมจริงๆนะแสนหนึ่งก็เอาอยู่สบายๆนะครับผมแต่ในราคาที่ห่างจากป้ายแดงอะจากประมาณหกล้านนะครับมาเหลือแค่ล้านเดียวเนี่ยมันหายไปแล้วอะตีไป สี่ห้า ล้านแล้วอะเออคุ้มนะครับสำหรับซีรีส์เจ็ดคันนี้อยู่แค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นน่ะโอเคก็ฝั่งนี้น่าจะหมดแล้วเหลือตรงนู้นนะครับตอนแรกเอาขึ้นมานี่ไม่ใช่เพราะอะไรพอดีลูกค้าจาก YouTube โทรมาผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอารถไปหาเขาได้ไหมเขาอยากดูเขาอยากชมว่าเห็นโฆษณาว่าเอารถไปหาเขาได้เลยเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างกลัวโควิดนิดนึงนะครับผมไม่อยากออกจากบ้านนะครับก็เลยตอนแรกเขานัดผมเมื่อเช้านี้แหละว่าจะเอาไปให้หน่อยแต่ว่าเมื่อกี้มึงโทรมาหาผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะไปดูอีกหลายหลายคันเลยเพราะว่าแฟนเขาก็จะซื้อด้วยนะครับผมก็เลยว่าไม่ได้ไปแล้วเดี๋ยวเขามาเองก็จะเป็น Nissan Fairlady สามเจ็ดศูนย์ แซด ปี สองพันสิบ นะครับผมคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมแล้วเป็นรถสปอร์ตที่นิยมนะครับนิยมกันมากในบ้านเรานะครับไม่รู้จะพูดไงคือเป็นอยู่บนหิ้งอ่ะคือออกมากี่คันกี่คันก็จะเป็นรถสไตล์ที่ว่าจะกี่ปีกี่ปีมันก็ยังดูหล่อมันก็ยังดูสวยแล้วก็มันยังดูเท่อีกราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทภายในสีส้มเบาะนี่ยังใหม่กริบอยู่เลยใหม่น้อยด้วยคันนี้นะครับผมใครที่หาอยู่รีบมาเลยนะครับผมมีคันหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น Mini Countryman Cooper S นะครับผมเมื่อกี้จาก Cooper D มาแล้วมาเป็น Cooper S นะครับผมก็จะเป็นเครื่องเทอร์โบแล้วด้วยนะครับเป็นขับสี่ด้วยใครที่อยากได้มินิขับมันๆสนุกสนุกนะครับผมเน้นมันเน้นซิ่งนะครับอย่าลืมคันนี้ไปเลยแล้วราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมใครที่หาอยู่รีบมาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ซีกซ้ายของเต็นท์นี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะเจอซีกขวาข้างในซีกขวานี้จอดแน่นแล้วล้นออกมาข้างนอกด้วยนะครับผมมีรถญี่ปุ่นนี่เยอะมากแล้วใครที่ถามว่าเฮ้ยฝั่งนี้เป็นของเต็นท์คุณหญิงด้วยไหมนะครับทั้งหมดในนี้นะครับผมในเวิร์กนี้ทั้งหมดเลยเป็นของเต็นท์รถคุณหญิงหมดนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาทำอัปเดตราคาให้เหมือนกันนะครับมา มามาโกรธโควิดด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาโกรธโควิดด้วยกันแล้วก็มาลดราคากันเต็มที่เลยแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอยากให้ผมทำอย่างนี้อีกนะครับคอมเมนต์มาได้เพราะว่าเอาจริงๆมีคนคอมเมนต์ว่าอยากได้นี้ผมจัดให้นะครับผมใครที่อยากได้คลิปอย่างนี้อีกนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยหรือว่าอยากได้คลิปอื่นๆก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดแนะนำให้อยู่บ้านอยากดูรถอะไรโทรมาได้เหมือนเจ้าสาม สามเจ็ดศูนย์ แซด เนี่ยโทรมาได้ที่จริงอ่ะจะมีอีกคันหนึ่งก็โทรมาแล้วเหมือนกันเป็น ซี สี่สิบสาม นะครับผมรอเขา confirm ว่าจะให้ไปวันไหนอะไรยังไงแล้วถ้าเกิดได้มีโอกาสได้ไปจริงๆเดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บภาพบรรยากาศตอนเอารถไปนำเสนอก่อนเราไปเราทำอะไรไปบ้างคือให้ให้ลูกค้าทุกคนไม่ต้องกังวลสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมที่มาดูนะครับผมช่วงนี้โควิดก็ขอให้ยอดวิวเยอะๆน่าจะอยู่บ้านดูดู YouTube กันมันนะครับแล้วก็ขอให้มาดูกันเยอะๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้างั้นนี่มีลูกค้ามาเดี๋ยวผมขอตัวไปรับลูกค้าก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ แมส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 ก่อน